สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม วันพฤหัสที่ สิบสาม เวลาอยู่ที่ สี่โมงแลงนะครับ จะค่ำแล้วนะครับ หลังจากเฮ็ดเพนียดส่ง เอฟ ซี สามหลังนะครับมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี จะมีของ เอฟ ซี ทั้ง สมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาไปจับเฉลยเก่งๆมาครับมากู้อยู่เฮือนอยู่ซ่านนะครับ ครับ ของ เอฟ ซี จากสมุทรปราการนะครับหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็จะเป็น ของ เอฟ ซี ทั้ง สกลนครนะครับ ทั้งสกลนครนะครับ เอฟ ซี ผมเพิ่งจะท่าแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับท่าเคลือบตัวสี่นะครับ ครับของ เอฟ ซี ทั้งสกลนครนะครับหลังนี้นะครับ อีกหลังหนึ่งจะไปทั้ง บางขุนเทียนนะครับหลังนี้นะครับ ครับหลังนี้จะไปบางขุนเทียนนะครับ มืออื่นพร้อมส่งนะครับส่งให้ เอฟ ซี นะครับ ครับ พร้อมส่งนะครับมืออื่นสามหลังนะครับพะเนียด ครับ ครับจะแข็งนะครับพะเนียด เอฟ ซี เพราะว่าผมจะเอาสี่ลวดมอเตอร์ไซค์นะครับเพชรนะครับแข็งทีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ค้อนไส้ซูก็จะไล่โศกให้เรียบร้อยนะครับหลังนี้นะครับ หลังนี้เหมือนกันนะครับค้อนไส้ซูนะครับ ไล่โศกให้เรียบร้อยเอาไปจับเฉลยเก่งๆนะครับ มาขำมาคูนอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะครับ ที่นะครับ เอฟ ซี กันนกกระปูดกันแล้วนกเขาได้นะครับ ครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน ที่ยังบ่ท่านได้ยาทายนกเขาใหญ่ นะครับ รวมค่าส่งขวดละร้อยนะครับกะ เอาไปทายนกต่อตัวโปนเฮานะครับให้คึกให้ฮาวนะครับเอาไปต่อวงในจะบ่หยุดนะครับบำรุงนกนํครับ เอฟ ซี ก็มาอุดหนุนนะครับสำหรับยาทายนกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็ ร่มนะครับอากาศรู้สึกว่าร่ม เริ่มร่มมาแล้วนะครับการรักษาสุขภาพนะครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้คนจะบ่สบายหลายนะครับ หลังจากพายุก็ผ่านพ้นไป หัวลมก็อวยมานะครับ ก็เลยให้เฮ็ดให้ร่างกายเฮาบ่สบายนะครับก็รักษาสุขภาพนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน ครับสำหรับ เพนียดก็ยังอีกสามหลังนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดอีกสามหลังแล้วนะผมจะจะหยุดซะก่อนนะครับ เอฟ ซี บางท่าน เอฟ ซี ก็โทรมาสั่งจองก็ขอโทษนะครับ เพราะว่า ตัวเหล็กคันฟาดนี่ครับผมจะเอานะครับเหล็กมุ้งครอบนอนผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็กคันฟาดจะแข็งนะครับ เพราะว่าผมจะเฮ็ดคันฟาดแข็ง ครับเฮ็ดแข็งเอาเหล็กอื่นก็บ่ได้นะครับ จะโยมนะครับ นะครับ แข็งนะครับ วัตตอจะโล่งเร็วนะครับ สำหรับเพนียดของผมนะครับที่นะครับ ที่ แข็งนะครับมันจะเป็นเหล็ก สี่ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมปอกนะครับปอกเอามาเฮ็ดให้ เอฟ ซี ให้อาจารย์ไปใส่นะครับ จะมีที่คัดใบไม้ให้นะครับ ที่คัดใบไม้ด้านข้าง แล้วก็จะที่ที่คัด ซ่านเพนียดนะครับเฮ็ดที่คัดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ จะใส่ไล่คัดให้นะครับ เดี๋ยวแต่ เอฟ ซี จะเอาไปใส่ตัวยูหรือจะเอาไปใส่เป็นน็อตก็ได้นะครับ เอาไปใส่ พร้อมใส่เลยนะครับเพนียดนะครับ เอฟ ซี นะครับ ครับ หลังจากเฮ็ด เพนียดสามหลัง แล้วนะครับ ผมก็จะ หยุดเพนียดก่อนนะครับ จะเฮ็ดกรงนะครับเฮ็ดกรงประมาณจักสิบลูกนะครับ ก็จะเฮ็ดกรงให้ เอฟ ซี ไปใส่ไปใส่นกตัวโปรดนกต่อนะครับ เพิ่มมูลค่าให้นกต่อเฮานะครับกรงสวยๆงามๆนะครับ ครับกรงก็ยั่งอยู่นะครับ ลูกหนึ่งเป็นกรงนกเขาชวานะครับ เอฟ ซี ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ กรงนกเขาชวาเหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับ ครับเพื่อ เอฟ ซี เลี้ยงนกเขาชวาเอาไปใส่นะครับ ครับที่นะครับนกกระจอกเขาว่าได้นะครับ เอฟ ซี ครับ นกกระจอกเขาว่าได้นะครับ ลูกนี่นะครับ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ แอดไลน์มา ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน นะครับเหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับสำหรับกรงนกเขาชวานะครับ ส่วนกรงนกเขาใหญ่นั่นผมจะหลังจากเฮ็ดเพนียดอีกสามหลังเรียบร้อย ผมก็จะหยุดเพนียดนะครับ ผมจะเฮ็ดกรงนะครับ จักสิบลูกเพื่อ เอฟ ซี จะเอาไปใส่นกต่อตัวโปรดนะครับ เฉลยตัวเก่งๆนะครับ ครับผมจะได้เฮ็ดลูก จักสิบลูกไว้นะครับ ส่วนนกฝึกนกหัดนั่นนะก็จะ เบิดแล้วนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านนกอยู่ข่ายนะครับ ก็เบิดประมาณ สี่สิบกว่าโตเบิดเลยนะครับ เหลือตานกบ่ทันละลายออกนะครับ อายุก็สองขวบแต่ว่ายังบ่ทันละลายออกจากพะเนียดนะครับ บ่ทันละลายใส่พะเนียดลองเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นจะผ่านบ่ผ่านว่าเพิ่นจะเฮ็ดบ่นะครับ แต่ว่าอยู่บ้านเฮ็ดตั้งโต เอาไปป่าบ่เฮ็ดก็มีนะครับ นกฝึกนะครับ เราต้องมีความอดทน ความเพียร ความพยายาม รู้เอาออกคุ้นนะครับ ให้เพิ่น ชินกับพะเนียด ให้เพิ่นซับพะเนียด เพิ่นก็จะเฮ็ดไปเองเพิ่นนะครับ นกฝึกนกหัด คือข้อสำคัญคือเราต้อง เบิ่งลักษณะเพิ่นเราต้องจับจุดเพิ่นได้นะครับว่า เพิ่นควรจะเอาออกต่อมื้อบ่หรือควรจะหยุดจัก สองสาม มื้อจั่งเอาออกอีกนะครับเราก็ต้องเบิ่งสังเกตเพิ่นเฮ็ดอยู่เรือนอยู่ซานก่อนเราจั่งเอาออกนะครับ ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดเราก็หยุดก่อนสำหรับนกฝึกนะครับ ถ้าเป็นนกต่อนี่ เอาออก หลายมื้อแฮ่งดีนะครับ นกต่อคันหยุดเอาออกนี่เพิ่นก็จะบ่ค่อยจะขันเพิ่นจะฮ่วนนะครับสำหรับนกต่อ ถ้าเป็นนกต่อนี่ต้องเอาออกผิดหลายมื้อนี่บ่ผิดนะครับ ครับ ครับผมก็ จะเอา นกต่อออก อาบแดดนะครับช่วงค่ำนะครับ ช่วงเช้าสี่โมงเช้านะครับกับช่วงค่ำแดดอ่อนๆอาบได้นะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน ครับ สำหรับอาจารย์ที่เอานกไม้ไปฝึกนะครับ หรือคัดนกจังซี่นะครับ การคัดนกนะครับวิธีการเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ที่เด่นใหม่นะครับสำหรับอาจารย์ท่านเก่าก็จะฮู้อยู่แล้วนะครับ สำหรับการคัดนกที่เฮาต่อจับเฉลยนกได้อยู่ป่านะครับเฮาจะสังเกตง่ายๆ เบื้องต้นเฮาสังเกต สังเกตจั่งใดนะครับก็คือ หนึ่งนะครับ ตานะครับตาต้องดุนะครับ ตาดุตาโตใส สองนะครับ เข้าก็ต้องบาง บ่ต้อง ชนตานะครับเขาเอื้อนว่าเข้าคันตานะครับเข้าบางหน่อยนะครับ ศพก็ต้อง ยาวเรียวนะครับ บ่ต้องกกใหญ่นะครับศพยาวเรียวหัวนะครับหัวก็ต้อง บ่หัวใหญ่หัวโหนกหัวโตนะครับบ่ต้องหัวใหญ่ข้อสั่นก็บ่ได้นะครับ กกศพใหญ่ก็บ่ได้นะครับเป็นนกปากหนักนะครับคารมดีอยู่แต่ว่าเอามาเลี้ยงบ่ขึ้นนะครับขึ้นยาก แต่ว่าอยู่ป่าเพิ่นเฮ็ดดีอยู่แต่ว่าเอามาเลี้ยงบ่ค่อยขึ้นนะครับนก กกศพใหญ่ๆนะครับ ข้อสั้นๆนะครับเลี้ยงยาก เราก็ต้องเบิ่งอันดับ คือเบิ่งลายคอลายคอหลายบ่ลายคอบักพริกนะครับบ้านผมเอิ้นลายคอบักพริก ลายคอสีขาวสลับสีแดงนะครับให้สีแดงได้หลายแฮ่งดีนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน ถ้าเป็นลายคอขาวล้วนบ่มีสีแดงคือ จะเป็นนกคู่น้อยคารมก็จะบ่ค่อยหลายนะครับลักษณะนั้น ส่วนมากผมจะคัดสำหรับอยู่ในค่ายนี่ผมจะเอา เลือกลายข้อนะครับลายข้อบักพริกให้หลายนะครับ ลายข้อให้หลายสีแดงๆนะครับ แล้วก็เสื้อซ้อนี่ก็ต้องเข้มนะครับ จางบ่ได้นะครับ ถ้าเสื้อซ้อนี่ จางคือสีนกลูกนั่นก็จะบ่หมานนะครับเฮ็ดดีก็จริงนะครับบ่หมานนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน คือผมจะมาพูดคุยให้ เอฟ ซี ที่เด่นนกไม้นะครับ เวลาไปต่อจับเฉลยได้ควรจะเอานกประเภทใดเข้ามาซ้ำเข้ามาเลี้ยงเข้ามาคัดเป็นนกต่อนะครับ ก้นบัวนะครับก้นบัวก็ต้องสีเหลืองนะครับ ขาวก็บ่ดีนะครับก้นบัว บ่ว่าจะเฮ็ดดีนะครับคารมดีเอาไปเป็นนกต่อก็บ่หมานนะครับก้นบัวสีขาวบ่หมาน นกป่าจะบ่มักนะครับ เอาไปต่อนี่ ขันอยู่เบิดมือก็บ่มีนกป่าเข้าร่วมนะครับ ถ้าเป็นก้นบัวสีเหลืองนี่ ถ้าเป็นนกต่อนี่หมานนะครับ กับข้ามแง่ก้นหนึ่งนะครับขนบักงาหลายนะครับ ขนบักงาบ้านผมเอิ้นขนบักงา ก็คือขนหมานนะครับขนหมานตามท้องเพิ่นนะครับ เบิ่งสังเกตง่ายๆก็คือ คือกันกับเส้นไม้กวาดนะครับบ่เรียบนะครับ เป็นเส้นเกินออกมาสลับ สั้นสลับยาวเป็นฝอยๆนะครับ อยู่ใต้ท้องลงมาหาต้นขาเพิ่นนะครับ มา ลงไปหา บัวก้นนะครับ นั่นคือเอิ้นขนบักหญ้านะครับ บางโตก็แซมออก สายเสือแคมเสือนะครับขนบักหญ้าจะเป็นสี คือกันกับ ออกเหลืองอ่อนๆนะครับก็คือกันกับไม้กวาดนะครับ นะครับ นั่นคือเขาเอิ่นว่าขนหมานนะครับถ้ามีขนหมานหลายกับหมานนะครับนกต่อนกฝึก เขาก็จะคัดประมาณนั้นนะครับ ก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เฮากับเบิ่งนะครับเบิ่ง เวลาเฮาต่อมาได้ตะปาเฮาเอามาใส่กรง เพิ่นยืนต่ำบ่ยืนเขินบ่นะครับ นกยืนเขินนี่จะ เป็นนกต่อก็เก่งคือกันนะครับ เพียงแต่ว่า เพิ่นจะเป็นนกดิ้นนกแคะนกงางแน่นะครับ ถ้าเป็นนกยืนต่ำค้อนจู ท้องจูค้อนนี่เพิ่นจะเป็นนกขุ่นนกบ่ค่อยดิ้นนะครับ เป็นนกหูกระเทินนะครับบ่ค่อยดิ้นขันเร็วเอามาเลี้ยงก็ขันเร็วนะครับ สำหรับ นกง่อยท้องจูค้อนนะครับ ถ้ายืนเขินๆนั่นก็จะเป็นนกมักงาง มักงางอยากดิ้นอยากแคะแน่กระเทินนะครับ แต่ว่าก็เป็นนกต่อคือกันนะครับ บางครั้งนกไม้เอามาได้ดิ้นโฮงจังซี่เฮาก็อย่าเพิ่งไปปล่อยเพิ่นนะครับ ถ้าเฮาฮู้ว่าคัดว่าเพิ่นขันอยู่ป่ามีคารม ถ้าเพิ่นเป็นนกฝึกออกมาเป็นนกต่อแล้ว การดิ้นโฮงเพิ่นจะหยุดเด้ครับ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่าน บ่แม่นว่าเพิ่นจะดิ้นตลอดนะครับ เพิ่นจะ คันเฮาไปฝึกเป็นนกต่อแล้วนะการดิ้นเพิ่นจะหยุดไปเลยนะครับ จะบ่ดิ้นนะครับ จะหยุดไปเลยนะครับสำหรับนกดิ้นโฮงนะครับ เฮาก็วิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ เอาไปเบิ่งเอาไป เบิ่งว่ามันแม่นอย่างที่ผมเว้าที่ผมเกริ่นให้ฟังบ่นะครับ ก็เอาไปเบิ่งการคัดนกป่ามาชำเป็นนกต่อนะครับ ก็จะบ่มีหยังมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าสู่ เอฟ ซี ที่เด่นใหม่ได้รับฟัง อาจารย์ท่านเก่าฮู้แล้วฟังไว้ก็บ่เสียหลายนะครับ อาจารย์มาคุยการเฮ็ดกรงเฮ็ดเพนียดให้ เอฟ ซี ได้รับฟังนะครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับมื้อนี้วันที่ สิบสาม วันพฤหัสที่ สิบสาม ช่วงเวลา สี่โมงนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับครับ ขอบคุณครับ